โยบบทที่ 40 และพระยาเวห์ตรัสกับโยบว่า คนชอบจับผิดจะสู้คดีกับองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หรือ ผู้โต้แย้งกับพระเจ้าขอให้เขาตอบหน่อยเถอะ โยบทูลตอบพระยาเวห์ แล้วโยบทูลตอบพระยาเวห์ว่าดูเถิดข้าพระองค์เป็นผู้เล็กน้อยจะทูลพระองค์อย่างไรได้ข้าพระองค์เอามือปิดปากข้าพระองค์ได้กราบทูลครั้งหนึ่งแล้วและจะไม่กราบทูลอีกสองครั้งแล้วแต่ข้าพระองค์จะไม่ทูลต่อไป พระยาเวห์ทรงท้าทายโยบ แล้วพระยาเวห์ทรงตอบโยบจากพายุว่าจงคาดเอวอย่างลูกผู้ชายเราจะถามเจ้าขอเจ้าตอบเราเจ้ายังจะให้เราอยู่ฝ่ายผิดหรือเจ้าจะหาว่าเราผิดเพื่อเจ้าจะเป็นฝ่ายถูกหรือเจ้ามีแขนเหมือนพระเจ้าหรือ และเจ้าทำเสียงกัมปนาทเหมือนเสียงของพระองค์ได้หรือจงเอาความโอ่อ่าตระการและความสง่าผ่าเผยประดับตัว จงเอาศักดิ์ศรีและความสง่างามห่มตัว จงเทความกริ้วของเจ้าที่ล้นอยู่นั้นออกมา จงดูทุกคนที่เย่อหยิ่งและทำให้เขาตกต่ำลง จงดูทุกคนที่เย่อหยิ่งจงดึงเขาลงมาและเหยียบคนอธรรมไว้ตรงที่ซึ่งเขายืนอยู่นั้น จงซ่อนเขาไว้ด้วยกันในผงคลีมัดหน้าของเขาไว้ด้วยกันในโลกบาดาล แล้วเราเองจะยอมรับเจ้าว่ามือขวาของเจ้าอาจช่วยเจ้าให้รอดได้จงดูเบเฮโมธเถิดซึ่งเราได้สร้างอย่างที่เราได้สร้างเจ้ามันกินหญ้าเหมือนวัว ดูเถิดกำลังของมันอยู่ในเอวและพลังของมันอยู่ในกล้ามเนื้อท้อง มันโก่งหางของมันให้แข็งเหมือนไม้สนสีดาเอ็นโคนขาของมันก็สานเข้าด้วยกัน กระดูกของมันเหมือนท่อทองสำริด และแข้งขาของมันเหมือนท่อนเหล็ก มันเป็นพระราชกิจชิ้นแรกของพระเจ้าผู้ทรงสร้างมันเท่านั้นที่เข้าไปใกล้มันด้วยดาบได้ ภูเขาผลิตอาหารให้มันแน่เป็นที่ที่สัตว์ป่าแห่งท้องทุ่งทุกชนิดมาเล่นกัน มันนอนอยู่ใต้ต้นตะครองในเพิงอ้อและในบึงต้นตะครองเป็นเงาคลุมมันต้นหลิวล้อมมันไว้ ดูเถิดถึงแม่น้ำไหลเชี่ยวมันก็ไม่ตกใจ มันวางใจแม้ว่าแม่น้ำจอแดนจะพุ่งเข้าใส่ปากมันผู้ใดอาจจับมันลากไปด้วยตะขอหรือเอาบ่วงสนตะพายมันได้ โยบบทที่ 41 เจ้าจะลากเลวีอาธานออกมาด้วยเบ็ดได้หรือ จะเอาเชือกกดลิ้นของมันลงได้หรือ เจ้าเอาเชือกสนตะพายมันได้หรือ เอาขอเจาะคางมันได้หรือ มันจะวิงวอนต่อเจ้าเป็นอันมากหรือ มันจะพูดกับเจ้าด้วยคำอ่อนหวานหรือ มันจะทำพันธสัญญากับเจ้า เพื่อเจ้าจะรับมันเป็นทาสตลอดไปหรือ เจ้าจะเล่นกับมันเหมือนเล่นกับนกหรือ เจ้าจะผูกมันไว้ให้สาวๆของเจ้าเล่นหรือ พ่อค้าจะมาต่อราคาซื้อมันไปหรือ เขาทั้งหลายจะเอามันแบ่งกันท่ามกลางพวกพ่อค้าหรือ เจ้าเอาฉมวกปักหนังของมัน เอาเหลาแทงหัวของมันได้หรือ ลงมือจับมันดู เมื่อนึกถึงการต่อสู้กับมันแล้ว เจ้าจะไม่คิดทำอีก ดูเถิด ความหวังของคนที่จะจับมันก็สูญเปล่า เมื่อเห็นมันเข้าเท่านั้น จะไม่ล้มลงหรือ ไม่มีผู้ใดดุพอที่จะไปยั่วเย้ามัน และผู้ใดเล่าจะยืนมั่นต่อหน้าเราได้ ผู้ใดเล่าให้อะไรแก่เรา ซึ่งเราจะต้องตอบแทนเขา ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าสวรรค์เป็นของเรา เราจะไม่งดพูดถึงแข้งขาของมัน หรือพลังอันแข็งกล้าของมัน หรือโครงร่างอันดีของมัน ผู้ใดจะถลกเสื้อชั้นนอกของมันออกได้ ผู้ใดจะแทงเข้าไปในเสื้อเกราะสองชั้นของมันได้ ผู้ใดจะมีแรงง้างขากรรไกรมันได้ ฟันของมันเรียงรายโดยรอบน่าสยดสยอง ที่หลังของมันทำด้วยโล่เป็นแถวแถว แนบตัวมันสนิทเหมือนอย่างตราผนึก มันอยู่ชิดกันมาก ไม่มีลมผ่านเข้าไปได้ เกล็ดเหล่านั้นเชื่อมต่อกันและกัน มันเกาะติดกันแน่นและแยกจากกันไม่ได้ การจามของมันปล่อยแสงสว่างออกมา ตาของมันเหมือนอย่างแสงอรุณ คบเพลิงออกมาจากปากของมัน ประกายไฟพุ่งออกมา ควันออกมาทางรูจมูกของมัน อย่างกลับมาจากหม้อเดือดและอ้อเล็กที่ลุกไหม้ ลมหายใจของมันจุดไฟให้ถ่านได้ เปลวเพลิงออกมาจากปากของมัน กำลังอยู่ในลำคอของมัน และความสยดสยองเต้นอยู่ข้างหน้ามัน หลืบเนื้อของมันเกาะติดกัน หล่อติดกันแน่นไม่ขยับเขยื้อน หัวใจของมันแข็งอย่างกับหิน แข็งเหมือนอย่างแท่นหินโม่ เมื่อมันลุกขึ้นมา ผู้ทรงอานุภาพก็กลัวมัน เขาทั้งหลายก็มีใจฝ่อเนื่องด้วยเสียงกระแทกของมัน ถึงคนใดเอาดาบลองแทงมัน ก็ต้านมันไม่ได้ ไม่ว่าหอกหรือแหลนหรือหอกซัด มันนับเหล็กว่าเป็นฟาง และทองสำริดว่าเป็นไม้ผุ ลูกธนูทำให้มันหนีไปไม่ได้ หินลูกสลิงก็กลายเป็นตอข้าว ไม้กระบองก็นับเป็นตอข้าวด้วย มันหัวเราะเยาะเสียงหอกซัด เบื้องล่างของมันคมอย่างกับเศษหม้อแตก มันเหยียดตัวออกบนเลนเหมือนเลื่อนนวดข้าว มันทำให้ที่ลึกเดือดเหมือนหม้อ มันทำให้ทะเลเหมือนหม้อน้ำมัน มันละทางแวบวาบไว้ข้างหลัง ทำให้ใครๆคิดว่าที่ลึกมีผมหงอก บนแผ่นดินโลกไม่มีอะไรเหมือนมัน เป็นสิ่งถูกสร้างที่ไม่ให้รู้จักความกลัว มันเห็นทุกสิ่งที่อยู่สูง มันเป็นราชาเหนือบรรดาสัตว์ที่สง่า โยบบทที่ 42 โยบถ่อมใจและอิ่มใจ แล้วโยบทูลพระยาเวห์ว่า ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงทำทุกสิ่งได้ และพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ พระองค์ตรัสว่า นี่ผู้ใดหนอได้ซ่อนคำปรึกษาโดยปราศจากความรู้ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงกล่าวถึงสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่เข้าใจ สิ่งที่ประหลาดเกินกว่าข้าพระองค์จะทราบ พระองค์ตรัสว่า ฟังซี เราจะพูด เราจะถามเจ้า ขอเจ้าตอบเรา ข้าพระองค์เคยได้ยินถึงพระองค์ด้วยหู แต่บัดนี้ดวงตาข้าพระองค์เห็นพระองค์ ฉะนั้นข้าพระองค์จึงเกลียดตนเอง และกลับใจอยู่ในผงคลีดินและขี้เถ้า เพื่อนๆของโยบอับอาย หลังจากพระยาเวห์ตรัสพระวจนะเหล่านี้แก่โยบแล้ว พระยาเวห์ตรัสกับเอลีฟัสชาวเทมานว่า เราโกรธเจ้าและสหายทั้งสองของเจ้า เพราะเจ้าทั้งหลายไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้อง เหมือนโยบผู้รับใช้ของเราได้พูด เพราะฉะนั้นจงเอาวัวผู้7ตัว และแกะผู้7ตัว ไปหาโยบผู้รับใช้ของเรา และถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวสำหรับพวกเจ้า แล้วโยบผู้รับใช้ของเราจะอธิษฐานเพื่อพวกเจ้า เพราะเราจะรับคำอธิษฐานของเขา เราจะไม่ทำแก่เจ้าตามความโง่ของเจ้า เพราะเจ้าทั้งหลายไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้อง เหมือนโยบผู้รับใช้ของเราได้พูด ฝ่ายเอลีฟัสชาวเทมาน และบิลดัดชาวชูอา และโสฟาชาวนาอาเม ได้ไปทำตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่ง และพระยาเวห์ทรงรับคำอธิษฐานของโยบ โยบกลับสู่สภาพดี และพระยาเวห์ทรงให้โยบกลับสู่สภาพดี เมื่อท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่าน และพระยาเวห์ประทานให้โยบมีมากเป็น2เท่าของที่มีอยู่ก่อน และพี่น้องชายหญิงของท่าน และบรรดาผู้ที่รู้จักท่านมาก่อนได้มาหาท่าน และรับประทานอาหารกับท่านในบ้านของท่าน และเขาทั้งหลายแสดงความเห็นใจและปลอบโยนท่าน ด้วยเรื่องเหตุร้ายทั้งสิ้นซึ่งพระยาเวห์ทรงนำมาเหนือท่าน และต่างก็ให้เงินแผ่นหนึ่งกับแหวนทองคำวงหนึ่งแก่ท่าน และพระยาเวห์ทรงอวยพรชีวิตตอนปลายของโยบมากยิ่งกว่าตอนต้นของท่าน และท่านมีแกะ 14,000 ตัว อูฐ 6,000 ตัว วัวผู้ 1,000 คู่ และลาตัวเมีย 1,000 ตัว ท่านมีบุตรชาย7 คน และบุตรหญิง3 คนด้วย และท่านเรียกชื่อบุตรหญิงคนแรกว่า เยมีมา และชื่อคนที่สองว่า เคสิยา และชื่อคนที่สามว่าเคเรนหับปุก ทั่วทั้งแผ่นดินไม่มีหญิงใดงดงามเท่าบุตรสาวของโยบ และบิดาได้ให้มรดกแก่พวกเธอพร้อมกับพวกพี่ชายและน้องชาย ต่อจากนี้ไปโยบมีชีวิตอยู่อีก140 ปี และได้เห็นบุตรชายของท่านกับหลานเหลนของท่านสี่ชั่วอายุ และโยบก็สิ้นชีวิตเป็นคนแก่ง่อมทีเดียว